สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเล่าข่าวนะคะ วันนี้ มายเลิฟ เจ ได้ไปฟังข่าวเนาะในการออกมาแฉกันและกันของคนเสื้อแดงนะคะ ที่ออกมาแฉว่าในปีที่ออกมาชุมนุมนะคะ เผาบ้านเผาเมืองในปีนั้นแหละ มีการนำอาวุธจากทางฝั่งเขมรมาห้ำหั่นคนไทยด้วยกันในประเทศ มาตุยคนไทยในประเทศตัวเอง นี่มันเป็นอะไรที่อัปยศสิ้นดีเลยค่ะทุกคน เราเคยแต่ดูข่าวว่ามันมีชายชุดดำ มีชายชุดดำ มือที่สาม สร้างสถานการณ์ แต่วันนี้เปิดเผยมาเรียบร้อยนะคะ มาจากอดีตนักโทษนั่นแหละค่ะ ที่มีการร้องขออดีตผู้นำเขมรให้ช่วยเหลือ อัปยศสิ้นดีแล้วตอนนี้จะมีหน้าอยู่ในประเทศไทยไหม จะมีหน้าอยู่ในประเทศไทยได้หรือ เมื่อข่าวของพวกคุณแฉกันเองขนาดนี้ คนของคุณทั้งนั้นเลยที่ออกมาแฉ อมเงินบริจาคบ้าง อมเงินช่วยเหลือบ้าง อมโน่นอมนี่ ก็คนมันโกงไง มันโกงมาตั้งแต่หัวหน้ายันลูกน้องจะเหลือหรือ ขนาดหัวหน้าใหญ่มันยังโกงเลย แล้วคุณคิดหรือว่าลูกน้องมันจะไม่โกง นี่แหละค่ะ เมืองไทยเราตาสว่างกันได้หรือยัง คนไทยตาสว่างกันได้หรือยัง รู้เห็น รู้เช่นเห็นชาติกันแล้วใช่ไหม นะคะ เหมือนใบยาเลยเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นต้นดอกไม้นะคะ เนี่ยดอกไม้ที่ มายเลิฟ เจ เคยเอามาปลูกสวย แต่ว่าของ มายเลิฟ เจ มันไอ้นี่แหละ มันต้องซื้อปีต่อปี หน้าหนาวมามันก็ตายหมดนะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหม ตาสว่างกันได้หรือยังคนไทยเราอ่ะ ดูสิ เขาขอร้องผู้นำเขมร เพราะเขาเป็นเพื่อนกันนะ คนเหมือนกันเลยเป็นเพื่อนกันมาได้ไม่รู้กี่สิบปี เพราะเหมือนกันหรือเปล่า พอเหมือนกันแล้วทำอะไรก็เหมือนกัน อยากจะเป็นเหมือนเขาด้วย เลยปรึกษาไง ทำยังไงจะคุมได้ทุกอย่างในประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ เพราะเราคนไทยรู้ดีว่าเขมรถูกคุมอำนาจฝ่ายเดียวมาตลอดเห็นไหม แล้วทำไม คนที่อยากเป็นใหญ่เหนือใครน่ะ จะไม่คิดเช่นนั้นล่ะ ไม่งั้นมันจะคบกันได้มาไม่รู้กี่ปีหรือ แล้วที่น่าเสียใจที่สุดคือ เอาสิ่งที่ไม่ควรทำในประเทศไทยน่ะ เอามาจากเขมร แล้วมาช่วยตุยคนไทยในประเทศตัวเองเนี่ย โห ไม่เลวนี่ทำไม่ได้ ไม่ชั่วนี่คิดไม่ได้นะคะทุกคน ไม่ชั่วจริง ไม่เลวจริงทำไม่ได้อ่ะ มิน่านะ ปีนั้นที่ มายเลิฟเจ ไปอยู่ทำงานอยู่ทางภาคเหนือ ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานมาที่นี่ ทำงานอยู่ทางภาคเหนือ โอ้โห นั่งรถเปิดประทุน ประชาชนทางนั้น นั่งคุกเข่าพับเพียบข้างถนนนี่เต็มเลยนะคะ แถมยังชูป้ายนะคะ ธง ซึ่งคนไทยรู้ดีว่าธงนั้นใช้กับอะไร แต่คนคนนี้ทำให้คนที่อยู่จังหวัดนั้นน่ะ ออกมานั่งพับเพียบคุกเข่าข้างถนนน่ะเพียบเลย มันอัปยศขนาดไหน มายเลิฟเจ เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วโห ส่ายหน้าเลยค่ะ แต่ตอนนั้นมันมีอำนาจเยอะ ทำอะไรไม่ได้หรอก เห็นไหม คนเราเมื่อบุญวาสนาบารมีมันไม่ถึงอ่ะ ทำยังไงก็ไปไม่ถึง แล้วผลกรรมที่ทำอ่ะ ทำกับบ้านเมืองอ่ะ ทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำกับสิ่งที่เราเคารพศรัทธาเชิดชู เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผลกรรมมันถึงตามทันในวันนี้ไงคะ แล้วคนที่ช่วยเหลืออยู่น่ะ อย่าคิดว่ากรรมจะตามไม่ทันนะคะ ต่อให้คุณหลีกเลี่ยง จะใช้กฎหมายเลี่ยงช่วยเขายังไง หนีกรรมไม่พ้นค่ะ วันหนึ่งคุณจะพลาดเพราะสิ่งที่คุณทำเหมือนกัน คนไทยเราตื่นตัวได้แล้วค่ะ ถึงขั้นตุยคนไทยด้วยกันเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ใช้ไม่ได้มากๆเลย แล้วปัจจุบันเป็นไง ไอ้ตัวลูกก็เหมือนกัน ถ้าคลิปไม่หลุด คนไทยจะมีโอกาสรู้ไหม ว่าตกลงอะไรกับเขมรจะให้อะไรเขา จะเอาอะไรเขาให้บ้างไม่รู้เลย เพราะคนไทยไม่รู้ไง ถ้าคลิปนั้นไม่หลุดน่ะ ถ้าคลิปที่คุยกับอดีตผู้นำเขมรไม่หลุด คนไทยจะเสียอะไรไปมั่ง อย่าลืมว่าตามตะเข็บชายแดนน่ะ สามสิบแปดจุด สามสิบเก้าจุด ถูกเขมรครอบครองไปแล้วนะคะทุกคน ภายใน ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย นะคะ ตั้งแต่ โอ้ คุณคิดเอาแล้วกันอะ พอเริ่มมา มีอำนาจทำอะไรไว้บ้าง ปิดหูปิดตาประชาชนคุณไม่รู้หรอกค่ะ คิดว่าเขาให้ตรงนั้นให้ตรงนี้ ไอ้ให้อะไรนะ ไอ้ ครอบครัวละห้าพันหนี้สินเต็มบ้านเต็มเมืองใช้หนี้ยังไม่หมดเท่าทุกวันนี้น่ะ ไอ้เงินล้านเงินหมื่นเงินแสนอะไรนั่นน่ะ ทุกวันนี้ยังใช้หนี้ยังไม่หมดกันเลย ยังจะมาคิดโครงการนี้กลับมาอีกอะ สมองส่วนไหนคิดก็เพราะว่ามันมีผลประโยชน์แอบแฝงหรือเปล่า คนไทยต้องคิดนะคะก็เหมือนกับโครงการที่จะเอาเอกชน มาซื้อหนี้ของประชาชนออกจากธนาคาร เพื่ออะไรคะวันหนึ่งอาจจะเอาที่ดินของประชาชนเพราะประชาชนไม่มีปัญญาผ่อนดอกหรือเปล่า เลยยึดที่เลยประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คิดในทางลบนะคะ คิดในทางลบเพราะปัจจุบันนี้เป็นไง นะคะ ไอ้สปกสอะไรที่ออกให้ต่างชาติน่ะ มันมีต่างชาติเข้ามาครอบครองน่ะไปยึดคืนมาบ้างหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เพราะเห็นมันบอกซื้อได้กัน ในนอมินีก็มีเยอะแยะเนี่ยไปตรวจสอบตรงนั้นบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าวันดีคืนดี ให้เอาสปกไปขึ้นเป็นโฉนดได้นะนะ โอ้โหนะคะ ถ้าเป็นของคนไทยก็ยินดีกับไทยยินดีกับคนไทยแต่ถ้าเป็นของคนไทยที่เป็นนอมินีให้ต่างชาติเนี่ยคนไทยจะรู้สึกยังไงอะที่ดินไทยขายให้ต่างชาติแบบถูกกฎหมาย เห็นไหม ตื่นกันเถอะค่ะคนไทย ช่วยกันปกป้องบ้านเมืองของเราจากคนโกงจากคนชั่วคนเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองไม่ชั่วจริงทำไม่ได้ค่ะคนแบบนี้ เออเพราะข่าวมันออกมาจากคนของเขาทั้งนั้นเลย ที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันน่ะ คลิปนี้พูดประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ